안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 2 วงพี่น้องนะครับในตึกดำหรือว่า YG Entertainment นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Blackpink in Your Area และน้องใหม่น้องสาวของ Blackpink นะครับ Girl Group วงล่าสุดของทาง YG Entertainment นั่นก็คือ BABYMONSTER หรือว่า bamon ที่แฟนๆเรียกกันนั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยทยอยเปิดตัว member จากเบมอนมาเรื่อยๆเลยนะครับและคืนนี้ก็มีแววว่าเราจะได้เจอกับอีกหนึ่ง member สาวนะครับของ BABYMONSTER นั่นเองเป็นคนที่ 5 แล้ว ใน Twitter นะครับแฟนๆได้มาพูดถึง member ของ BABYMONSTER ที่เปิดตัวมานะครับ CHIQUITA หรือว่าแคนนี่นะครับสาวชาวไทยในเบมอนแล้วก็อีกหนึ่งสาวนะครับนั่นก็คือ RUKA นั่นเอง ซึ่ง CHIQUITA นะครับก็ได้เปิดตัวมาแล้วพร้อมกับคลิปโชว์การร้องแบบว่าเสียงใสเหมือนสาวดิสนีย์มากๆเลย ในส่วนของ RUKA นั้นเนี่ยมีวี่แววเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมาในคืนนี้ หรือว่าจะมาในวันพุธถัดไปเพราะว่าเพิ่งเปิดตัว member ชาวญี่ปุ่นมาคนแรกนั่นเอง แต่ว่าในทวิตเตอร์เนี่ยแฟนๆนะครับนำคลิปวิดีโอการเต้นของสองสาวนะครับ RUKA แล้วก็ CHIQUITA กับการแสดงเพลงเดียวกันเลยนะครับของรุ่นพี่ Blackpink ที่ทำการประเมินรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์ในช่วงที่ก่อนจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งสองสาวนะครับ RUKA แล้วก็ CHIQUITA นั้นเนี่ยก็ได้ทำการเต้น cover นะครับเป็นพี่ LISA ในเพลงเดียวกันนะครับนำคลิปนั้นท่าเต้นนั้นเนี่ยมาใช้ในการแสดงอาจจะเป็น cover dance นะครับในตอนที่ยังเป็นเด็กน้อยกันอยู่ แต่ว่าลายเต้นเนี่ยคือปังมากๆ แฟนๆก็มาชื่นชมกันนะครับว่าทั้ง 3 คนนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆในช่วงที่เป็นเด็กฝึก หรือว่าตอนที่ยังไม่เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ในส่วนของ LISA เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าคลิป Who That Girl ของ LISA ที่ถูกปล่อยออกมานั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และแน่นอนว่าคลิปนี้นะครับที่ทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นและโดน LISA ตกเข้าด้อมโดนตีหัวตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็นคลิปนี้ LISA เนี่ยก็ได้น็อก everything หมดแล้วนะครับ น้อง CHIQUITA หรือว่าแคนนี่เองเนี่ยก็ถูกแม่แม่พูดถึงเหมือนกันนะครับ ทั้งแม่เกาแล้วก็มัมหมีชาวไทยที่บอกว่าน้องนั้นเป็นคนที่ลายเต้นสวยมากๆ ในตอนที่แข่ง cover นะครับ cover dance เนี่ยก็ยังอายุน้อยอยู่เลย แต่ว่า inner เอยการเต้นเอยลายเต้นเอยทุกอย่างเนี่ยมันดูดีมากๆ โดดเด่นที่สุดบนเวทีแล้วสำหรับแคนนี่ RUKA เองนะครับแฟนๆก็บอกว่าทั้งท่าเต้นทั้ง inner การล็อกท่าเนี่ยก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆ รู้เลยว่าการเดบิวต์ครั้งนี้ RUKA จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เต้นเก่งมากๆในวง และก็น่าจะเป็นสาว all rounder อีกหนึ่งคนด้วยใน BABYMONSTER ทำเอาแฟนๆนะครับฮือฮากับต่างชาติลายมากๆเลยทั้งต่างชาติลายอย่าง LISA ที่อยู่ใน Blackpink แล้วก็ต่างชาติลายนะครับที่อยู่ใน BABYMONSTER ใน CHIQUITA แล้วก็ RUKA นะครับที่มาเต้นเพลงเดียวกันท่าเดียวกันกับรุ่นพี่ LISA เลยแฟนๆชมนะครับว่าตึกดำเขาคัดเด็กๆมาดีจริงๆ มองเห็นตั้งแต่ไกลๆเลยว่าโตไปจะต้องดังจะต้องปังแน่นอนหลังเดบิวต์และก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับตั้งแต่ LISA ที่ในตอนนี้เนี่ยทั่วโลกมีแต่คนพูดถึงแล้วก็เป็นแฟนคลับกันแบบ มากๆเลยจริงๆ ตามรอยมานะครับอย่างดีเลยสำหรับ CHIQUITA แล้วก็ RUKA นะครับ BABYMONSTER ในตอนนี้ก็แทบจะเป็นเจ้าแม่ Engagement of ตึกดำกันแล้วสำหรับคลิปเต้นของทั้ง 3 สาวในตึกดำนี้นะครับใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยชอบลายเต้นของ CHIQUITA แล้วก็ RUKA กันหรือเปล่านะครับกับการที่มาเต้นในเพลงเดียวกันท่าเดียวกันกับวงรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันอย่าง LISA นั่นเองนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเบมอนจะต้องเติบโตมาอย่างมีคุณภาพแน่นอน mentor ดีๆในวง Blackpink เนี่ยมาสอนกับมือเลยนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าในคืนนี้เราจะได้เจอ member คนต่อไปจาก BABYMONSTER กันหรือเปล่า จะใช่ RUKA กันไหมนะครับ ถ้าใช่เนี่ยก็คือฮาเฮฮากันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับการเต้นของสองสาวจากเบมอนที่มา cover วงรุ่นพี่อย่าง LISA Blackpink นี่เองนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕 ปิ๊บบันเฮบมัมมะ มัมบิ๊กบันเฮบมัมมะ